ฟังแต่น้ำสกุลนี่ผู้สาวเสือสีสมนี่ฮอนเอวใส่แล้ว ลอยเสื่องไปยัง
ละ ละ
ไปยังยาย
ลูกหลาลูกคำลูกคุณของแม่
เป็นอย่างยาย
โอ้ยเตือนเถอะลูกหลา
เป็นอย่าง
เตือนเมาเราให้แม่จะขวดด้วยนะ
โอ้
ลูกคำลูกคุณ ลูกแม่ ลูกเทวดา คือเบายากปากเปียกแม่มันเห็นน้อมโอ
โอ้
้
ยายผู้ใดเนาะคือบอก
ยายเจ้านั่นละ ลูกชายคนดีก่อนนี้มันมาดแม่นลูกชายคนดีเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นเหตุงานบ่เป็นกลางเป็นผักสายตามคำแรงลงมาทาเบิง มันเห่าไปเที่ยวเมื่อคืนกลับมาเอายามเศร้าไปเที่ยวเหมือนคืนกลับมามีแต่เมาบ่ฟังคำบ่ฟังดอกคำจ้าลูกเอ้ยลูกรักพญา ห้องแม่เมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งเวียกงานบ่เคยแลเมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งขี้คานทั้งแพ้เรใช้แต่เงินแม่เด็บมือละให้ใส่ขันหัวได้ดังใจกะเคีย มันโกธาแม่แม่ขอตั้งจากยางยามเห็นนาแม่แม่ขอตั้งต้องถวายลูกเทวดาอยากให้เพิ่นได้โกนทาเดี๋ยวโรกาสิบ้านลาย สิบ้านลาย เป็นตะมวนแต่ทั้ง เทวดาของแม่เทวดาของแม่
ของแม่เทวดาของแม่
บัดถมสำราญแพ้ลูกหักโรคแพ้บัดถมสำราญแพ้ลูกหัก
หักลูกแพ้
ลูกเทวดาลูกหักโรคแพ้ เทวดาลูกหักโรคแพ้ ลูกหักโรคแพ้ลูกคำโรคคุณ ลูกชายเทวดาเกิดมาบ่สนใจลูกชายเทวดาเกิดมาบ่เอาไพ่แต่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เทป้ายก็เทมาให้ไทยบ้านเขาซาไปทั่ว เมื่อบ้านโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยไปวันวันโทรศัพท์คุยสาวแม่เอ้ยจนลำคาญเขียนรถเลาะบ้านแป้นแป้นหอดโรงเรียนเฮ็ดให้สาวกระโปรงเหียนแนมเบิง บ่ได้เจ้างานบ้านใดมอเตอร์ไซค์กวนเมืองเจ้างานบ้านใดเหินเสือเรือเรื่องมันชอบหาเรื่องอยู่หน้าหานหมอลำไปสี่กันเป็นประจำ มันสะใจแม่สอนแม่ว่าเทวดาก็ให้ใส่แม่สอนแม่ว่ารับพันตาขอกใสโอ้ยบักเทวดา โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เทวดาของแม่เทวดาของแม่
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
ลูกหักลูกแพ้ลูกหักลูกแพ้
ลูกหักลูกแพงลูกหักลูกแพง
ลูกคำลูกคนลูกคำลูกคน
ลูกคำลู โกนลูกคำลูกโกน
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
เทวดาของแม่เทวดาของแม่
ก็ใส่เป็นทิมดีเถอะเนาะ เดี๋ยวนะ
ขอเสียงปรบมือส่วนให้หมอแคนวิทยาหน่อยลอยซึ่งครับพี่น้อง อันนี้แค่เปิดตัวได้นี่
ครับผม ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังมารอปอแปะคือยังพยาบาลบ่เถือกันเนาะ
ว้าย เถือกโยว่าเถือกจังไหนอยู่นี่
ฮะ
เถือกโย
เยอะติ เป็นว่าเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือเงินแถมนะครับ
ครับผม แน่
ในยักบาทไปเจ้า
บาทหนึ่งแล้วผู้สาวเหรียญบาทเอามาให้
ไปก็ได้ 6 บาท
สาวเสื้อสีส้มนั้น
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความป้ากะเล่า
เป็นหยัง
อันผู้สาวนางสั้นเขาแสดงว่าอยาก
ออกซื้อออกซื้ออยากหยัง
อะ
อยากหยัง
มันบอกว่าได้
มันบอกว่าได้อยากหยังอยากหยังก็ว่าหัน
มันล่ามมกกวดมันบอกว่าได้มัน
อยากหยัง จะไปเฮ็ดเด็กหน่อยนั่งตาสาบลาบอยู่สิมัดเฮ็ดจังซี่ได้ยังไง
อยากแข่งสนุกนะ มันสิซอย
แท่งสนุกอหย่างคือจังซี่
อะ เอา
แท่งสนุกอหย่างคือจังซี่
พูด ลังคนก็แข่งบ่เปลี่ยนมันก็ตั้งงามกันทั้งสี่เนาะ
อ๋อ เอาเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอา คอยนึกบ้านเจ้าคิดอีหยังซะเด้
แต่ว่าหาลังเทียกับไม่หอดทากองดากผลละวะ
แน่
ครับผมถึงไม่สวยไม่งามก็ตามเถิดแต่ก็เกิดจากใจใช่มุสาจึงได้มอบเสียงเพลงลูกเทวดามาญาดลาจากวิทยาน้อยลอยเซิงครับผม
ปาติโทเซอร์เป็นตะผสมพันธุ์ดีแท้มื้อนี้
ซื้อไม่กับมี่เนี่ย
ว้าย
อุ้ยบักฟอบนี่ไหม
กระเทยอยู่ทางไหนเนาะกระเทยบนชุมพรอยู่ทางไหนเนาะ จับมือกวางไปสี่ให้จักบาทครับแน่จักบาทก็เป็นยัง มันก็เห่าแท้มื้อนี้
หัวหน้า
ไปยัง
อย่าไปหาบ่ทั้งสั้นเขาเครียดเด้อนั่น
ไปยัง
ดีบ่ดีเขาเอ็ม79ยิ่งโจเด้อนะ กระเทยสมือนี่เขามีก่อน
มีก่อนประจำตัว
มีหอดก่อนประจำตัวมีหอดคำขวัญประจำตัว
เอามีอีหลีเถอะครับ
นี่แหละครับ
เอามีอีหลีคันมีอีหลีเนี่ยเบาสู่พี่สู่น้องสู่พี่น้องชาวชุมพรฟังกันนะมวนบ่ ไม่ตัวนี้กูสิบ่ใส่จักเถื่อเลย
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย
สมพรษาเมืองถิ่นแดนอีสานว่ามีของโบราณอยู่เต็มชายเพอเอามาพากันสั่งหักสารเสืบต่อของดีไม่อยู่แล้วอย่าได้ถิ่มเปล่าได้พี่น้องเอ๋ย
สมภาษา พี่น้องเอ๋ย
ถิ่นกระเทยสวย
ถิ่นกระเทยสวย
เหนือควายเลือดลด
เหนือควายเลือดรถ
ปลาหลดออกไข่
ปลาหลดบ่อไข่
ผ้าไหมขึ้นลา
ปลาผ้าไหมขึ้นลา
โลกเรือชากระเทยงาม
โลกเลยชากระเทยงาม
กันผมเง่าเสียงามค่ะกว่านี้อยู่
แมนบ่
ตอนนี้มันไม่มีแนวหยุมนะ
อันนี้เป็นคำก่อน
คำขวัญครับ
บัดนี้เป็นคำขวัญประจำตัวเพิ่น
คำขวัญนี่มันกันออกมาจากจิตใจพี่น้องเอ้ย
จิตใจ
ไปเที่ยวบ้านใดเขาก็ว่ากระเทยตัวนั้นกระเทยตัวนั้น เป็นกระเทยนั้นยากแสนลำบาก แม้นแสบดากแสบตูดพูดไม่ได้ วันทั้งวันฉันมองหาแต่ผู้ชาย พูดไม่ได้ปากอมอินเหม็นหำเอ้ย
โอ้ยสร้างกาว่าเนาะ
อะ กะทิว่าทั้งสั้นเนาะที่ว่าทั้งสั้น
เล็กๆน้อยๆครับจากหมอแคนวิทยาน้อยหลอยเซิงครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าท่านบ่เว้ามันกับบ่ได้หัว
ให้
ท่านสาวหมอลำบ่เอาผัวนี่หูมันสิตันเพิ่นว่า อ่ะฝากตอนเสียงลำเสียงแคนให้พี่น้องฟังซะก่อน
เจ้าว่าต้องไปบอกดอกอันนั้นบ่ตันดอกหู้สำ ให้คอยประกาศจะเข้าได้เพียง
ประกาศว่าจังได
ประกาศไปทั้งท่านคณะเจ้าภาพด้วยครับเด้อ